สวัสดีค่ะ หายไปนานเลย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์งานแคร์ สำหรับวันนี้ก็มีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตงาน Care Support Worker ในลักษณะของงานนะคะ ก็จะแบ่งประเภทให้ฟังนะคะ เป็นงาน Home Care นะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่างาน Home Care นี้เราจะต้องขับรถได้ เพราะว่ามันจะต้องเริ่มจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ชั่วโมงนึงก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งต้องแข่งกับเวลานิดนึงนะคะ สำหรับงาน Home Care เนี่ย พี่จะต้องตื่นแต่เช้าหน่อยนะคะ ก็งานก็จะเริ่ม เจ็ดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งบ้าง บางทีก็บ่ายสองครึ่ง บางทีก็หกโมง บางทีก็ทุ่มหนึ่ง สองทุ่มแล้วแต่ shift นะคะ ที่ coordinator เขาจัดให้ ก็เริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่ง อันนี้หนึ่งชั่วโมงนะคะ นามสมมตินะคะ ก็จะไปบ้าน A ไปบ้าน A นี้ก็คือจะเตรียม ห้องน้ำ เตรียมผ้าขนหนู นะคะ เพื่อที่จะช่วยในส่วนของการอาบน้ำ บางคนเขาอาบน้ำไม่เป็น เราก็ต้องช่วยเขาอาบน้ำนะคะ เตรียม อาหาร เตรียมยา ถ้าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ ทำอะไรให้เขา เสร็จทุกอย่าง เราก็ทำความสะอาดบ้าน ล้างจงล้างจาน ทำความสะอาดห้องน้ำ อันนี้คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในหนึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็เขียน บันทึกประจำวันว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เขียนเสร็จเซ็นนะคะ ต่อไป แปดโมงสี่สิบห้า ถึง เก้าโมงไปบ้าน B อันนี้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ บ้าน B นะคะ เราก็อาจจะทำ personal care ก็คือแบบบางคนบนวีลแชร์นะคะ วันนี้เขาไม่อยากอาบน้ำ เราก็แค่เช็ดตัวนะคะ แล้วก็เตรียมอาหารเช้า เตรียมยา ทำความสะอาดบ้าน ล้างถ้วยล้างชาม เช็คห้องน้ำสะอาดไหม ถ้าไม่ก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนใน delivery sheet เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ไปต่อบ้าน C เก้าโมงสิบห้าถึงเที่ยงสิบห้านะคะ อันนี้ก็จะ สามชั่วโมง บ้าน C นี้นะคะ เขา มีเวลาเยอะ เพราะว่าเขาอยากจะไปออกไปช้อปปิ้ง หรือไปทำ activity ต่างๆนะคะ อาจจะนั่งรถบัสไปกับเขา ถ้าเขามีรถเราก็ขับรถเขานะคะ ไปด้วยกันนะคะ อันนี้คือแล้วแต่เลยนะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ต่อไปนะคะ จะไปบ้าน D นะคะ สำหรับบ้าน D นะคะ เราก็ไปเตรียมอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็ให้ยาทำความสะอาดเช็คทุกอย่างนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็เสร็จนะคะจากบ้าน D บ่ายโมงสิบห้าถึงสี่โมงครึ่งเราก็จะไปบ้าน E นะคะ ซึ่งบ้าน E นี้นะคะเขาก็ทำกิจกรรมที่ Community Center นะคะ อ่าอย่างเช่น ไป ทำ Cooking Session นะคะร่วมกับคนอื่นนะคะแล้วก็ไปทานข้าวที่นู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่ช้อปปิ้ง ที่ town นะจะนั่งรถบัสหรือขับรถก็แล้วแต่บุคคลนะคะ อันนี้คืองานคร่าวๆนะคะสำหรับ งาน home care นะจะจะเห็นว่าเนี่ยเราไปขับรถไปทั่วเลยนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องใช้สมาธินะคะในการขับรถตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะ อันนี้ก็ เสร็จสิ้นไปหนึ่งวัน ต่อไปก็จะเป็นส่วนของงาน outreach นะคะ งาน outreach นี้ก็คือ พาออกไปข้างนอก จะไปข้างนอกอะไรก็ตามนะคะ ซึ่ง Service User แต่ละคนนะคะก็จะมีการทำ plan ทำแผนในแต่ละอาทิตย์ว่าจะทำอะไรไปไหนเพื่อไม่ให้ติดขัดนะคะ พี่ก็จะยกตัวอย่าง มิสเตอร์ F ให้ฟังนะคะ พี่ก็จะเริ่มงานวันพุธทำงานตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่ง พี่ก็จะขับรถออกจากบ้านประมาณ เก้าโมงไปถึงนั่นก็เก้าโมงครึ่ง พี่ก็จะเช็คทุกอย่างนะคะ ก็โชคดีหน่อยนะคะที่ Service User คนนี้ไปมี Electric Chair นะคะ ก็ง่ายขึ้นหน่อยนะคะ เพราะปกติก็จะเข็นนะคะ เข็น เข็นรถ วีลแชร์ ซึ่งบางทีก็ถ้าเข็นเยอะๆนี่ก็ปวดหลังได้เหมือนกันนะคะ อ่ะพอไปถึงนะเก้าโมงครึ่ง ก็จะ take service user เนี่ยนะคะ โดยการ control wheelchair ของเขาเนี่ยนะคะ ไปรอรถบัสนะคะ ซึ่งใช้เวลาในการเดินประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาที เพื่อที่จะเข้า Town Center เพราะว่าบ้านลูกค้าคนนี้นะคะ เขาอยู่ ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมือง ซึ่งจะไม่มี ที่มากมายที่จะให้ไปนะคะ แล้ว Service User ของพี่เนี่ยเขาชอบเข้า town ไปเจอกับเพื่อนๆของเขานะคะ ในกลุ่มประมาณ วีลแชร์ห้าหกคนนะคะ บางทีก็เป็นสิบสี่สิบห้าเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะค่ะ สนุกนะคะ สนุก โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็พอถึง town centre นะคะ เราก็ไปเจอกับเพื่อน เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันนะคะ ไปคาเฟ่เพื่อที่จะไป drink ชากาแฟกันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันสนุกสนานนะคะ เสร็จนะคะ แล้วก็ไปทำ personal care นะคะสำหรับคนนี้นะคะ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ช่วยเขานิดหน่อยนะคะ ก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยน pad เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ อพอเสร็จนะคะได้เวลาเราก็ไปเล่นโบลิ่งนะคะ เพราะวันนี้เราจะไปเล่นโบลิ่งกันนะคะ ก็จะจ่ายถูกหน่อยนะคะสำหรับ disabled people นะคะ แล้วก็จะจ่าย สาม ปอนด์เก้าสิบเจ็ด รวมทั้ง carer free นะคะ แต่ถ้าบุคคลธรรมดาก็จะประมาณ เจ็ด ปอนด์ห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งเกม พอเสร็จจากโบลิ่งนะประมาณเกือบเที่ยงนะคะ เราก็จะเดินไปที่ผับหรือว่าไปร้านอาหารเพื่อที่จะไปทานอาหารกลางวัน ในส่วนของ F นะคะเขา นั่งบนวีลแชร์นะคะ พี่ก็จะ ช่วยในการ
ป้อนอาหารให้ลูกค้า
นะคะ บางทีเขาก็ ช่วยตัวเองได้ในการถือพลาสติก cup นะคะ เขาก็จะถือได้เองนะ ถ้าจะเขาจะดื่มนะคะ แต่ถ้าเขากินนะคะ เป็นอาหารเหลวเราก็ป้อนเขา แต่ถ้าเป็นพวก แซนด์วิชอะไรต่างๆ แล้วก็ หักนะคะ แบ่งแบ่งแบ่งแล้วก็ใส่ส้อม เขาก็จะถือกินเองได้นะคะ ก็หลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะนั่งคุยกันนะคะ chill out บางทีก็จะเดินรอบ town เลยนะคะ เดินไป ทักทายผู้คน แล้วก็จะเป็นการเตรียมตัวกลับบ้านนะ ก่อนที่จะกลับบ้านก็จะไป personal care ที่ ห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเช็คความเรียบร้อยว่าเขา dry ไหม เขา ต้องการจะเปลี่ยน pad เปลี่ยนแพมเพิร์สไหมนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ไปขึ้นรถบัสนะคะ แล้วก็ นั่งรถบัสจาก town ไป ถึงบ้าน bus stop ที่บ้านนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พอ ไปถึง bus stop ที่บ้านนะคะ ก็เดินเข้าบ้านอีกประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีนะคะ อันนี้ก็เดินเดินเดินแต่โชคดีนะคะ ของเขาเป็น electric chair ก็ง่ายสำหรับพี่หน่อยนะคะ ก็สำหรับ wheelchair ที่ เป็น electric chair บางคนก็ถ้า ไม่เป็นเลยนะคะ ก็จะลำบาก เพราะว่าการขึ้นรถบัสเป็นอะไรที่ลำบากมาก ถ้าใครมีประสบการณ์เนี่ยจะรู้นะคะ แต่เราเนี่ย เรียนรู้จากการผิดพลาดมาเยอะนะคะ การขับรถวีลแชร์ของเราก็ ค่อนข้างที่จะ สะดวก แล้วก็ ก็ขับเก่งอะค่ะ ก็ถือว่าเก่งนะคะ เพราะว่า ทำมาสิบปีแล้วเนาะ อันนี้นะคะคือตัวอย่างของการทำงานแคร์นะคะ ที่พี่มาลีได้ทำ ไปสักสองอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะ อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็น outreach อย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงาน outreach เพราะว่าเราดูแล อ่า service user แค่ one to one นะคะ มันรู้สึกว่าดูแลง่ายนะคะ ทีนี้เราก็มาดูอุปสรรคของการทำงานกันบ้างนะคะ ว่าการออกไปทำงานข้างนอกนะคะ เรามีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่อังกฤษนะคะ จะเป็น เรื่องของสภาพอากาศ ฝน ฝน ฝนนะคะ ฝนตลอดนะคะ คุณจะหนาวก็ฝน จะร้อนก็ฝน ไม่รู้จะออกตอนไหนก็เดินออกปุ๊บฝนปั๊บเลยนะคะ บางทีนะคะ ซึ่งของพี่เองนะคะ ก็จะเตรียมอาวุธทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝนร่มทุกอย่างนะคะ รับรองเซฟ ถุงเท้าก็ยังมีเลยเป็นพลาสติกนะคะ อย่างต่อไปนะคะ รถบัส ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นรถบัสเนี่ย เราบางที ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาตรงเวลา แต่บางทีนะคะ ถ้าเรามีนัด ประชุมประจำเดือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันต้องรีบหน่อย หรือว่าไปที่ไกลๆรถบัสสองต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วรถบัสมัน ไม่มานะคะ เราต้องรอผ่านไปสอง สองช่วงรถนะคะ มันก็จะนานนะคะ อันนี้ก็ลำบากหน่อยนะคะ สำหรับคนที่ขึ้นรถบัสนะคะ อีกอย่างนะคะ เกี่ยวกับตัวของคนขับรถนะคะ บางที เนี่ยก็ไฟบ่อยเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเอาแรม นะ เพื่อที่จะให้รถวีลแชร์นะคะ ถอยออกจากรถบัสได้นะคะ บางคนเขาก็ไม่เหมือนไม่ไม่รู้หรือรู้แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือ ความจริงอ่ะเขาต้องช่วยให้เอาแรมลง แล้วก็เพื่อที่จะให้ อ่าเคลื่อนย้ายรถวีลแชร์ไปง่ายๆ แต่บางคนก็ไม่สนใจนะคะ นี่เราก็ต้องเป็นคนพูดเอง บางทีเขาทำสีหน้าทำอะไรใส่ ก็ทำให้มีอารมณ์เหมือนกันนะคะ อันนี้ แต่ก็ ก็ ไม่เป็นไรค่ะก็เราก็ทำใจไว้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าก็เจอมาบ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการออกไปข้างนอกนะคะ ในส่วนของโควิดก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไปอยู่ในกลุ่มของคนที่แบบเป็นคนคนกลุ่มใหญ่กลุ่มมากหมู่มากนะคะ แต่นะคะก็ต้องพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมารบกวนจิตใจมากมายนะคะ ในการที่บอกว่าเป็นอุปสรรค แต่เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่ามันก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะทุกอย่างนะคะสำหรับงานที่เราทำก็ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็มีอุปสรรคทุกอันนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแก้ไขมันได้ทันหรือว่าออกมาในรูปแบบไหนนะคะสำหรับอุปสรรคของพี่ก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องค่าตอบแทน ก็อยู่มา สิบเอ็ด ปีแล้วเนาะมันก็ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยตั้งแต่สมัย หกปอนด์สามสิบสอง จำได้เลยนะคะ หกปอนด์สามสิบสอง เริ่มต้นทำงาน สิบ ปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาที่ สิบเอ็ด ปอนด์เก้าสิบ เดี๋ยวพี่มารีจะขึ้นให้นะคะว่า rate basic นะคะที่ government เขาให้มามันเป็น rate เท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้เห็นได้รู้นะคะว่าเปรียบเทียบเงินว่าเราอยากจะมาจริงไหมนะคะ เงินมันพอที่เราอยากจะมาทำงานคุ้มไหมกับการที่จะทิ้งงานจากตรงนั้นแล้วมาทำตรงนี้นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์ที่ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะได้รับความรู้ก่อนที่จะตัดสินใจทำงานนี้ ถ้าอยากจะทราบเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็ย้อนกลับไปดู ถึงมันจะนานนะคะ สองปี สามปี แต่ระบบเบสิกมาตรฐานเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ